ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีมิถุนคือดาวพุธนะครับการที่ดาวพุธของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนราศีตุลตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นภพปุตตะการที่เรียกว่าดาวดวงดาวของคุณนั้นโคจรไปอยู่ในเรือนปุตตะตรงนี้จะเป็นจุดของการที่เรียกว่าชีวิตของชาวราศีมิถุนเองมีรูปแบบของการที่อยากจะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือนะครับช่วงเวลานี้คุณจะมีเรื่องราวของแรง active ตัวเองเป็นอย่างดีเพราะเนื่องจากว่าดวงดาวแห่งการขยันคือดาวอังคารก็มาเกาะกุมดวงชะตาของคุณอยู่และก็อาจจะเป็นมาจากภพอริด้วยนะครับเพราะว่าอังคารมาจากอริทำให้ชีวิตของชาวราศีมิถุนเองอาจจะมีเรื่องราวของการดูเหนื่อยๆดูยากๆสักหน่อยเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตแต่คุณก็รู้สึกว่าคุณอยากจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการวางรากฐานที่จะประสบความสำเร็จได้มากขึ้นกว่าเดิมเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้ช่วงเวลานี้ของชีวิตคุณนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีชีวิตของการขับเคลื่อนที่ดีกันเลยทีเดียวมีรูปแบบของการที่เรียกว่าอยากประสบความสำเร็จเกิดขึ้นและคุณก็ยังโชคดีครับที่เรียกว่ามีดาวศุกร์เข้ามา support คุณอยู่เช่นเดียวกัน ศุกร์เองได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเรียกได้ว่าดาวศุกร์มาจากภพเรือนที่เรียกว่าเป็นปุตตะปุตตะเป็นเกษตรฉะนั้นนะครับจุดจังหวะเป็นเกษตราธิบดีเกี่ยวกับการเริ่มต้นตรงนี้ทุกๆการเริ่มต้นของคุณนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนเองก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีกันเลยทีเดียวลงตัวแล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นได้มากกันเลยทีเดียวซึ่งหลังจากในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพุธเองจะทำการโยกย้ายออกไปนะครับเข้าไปสู่ในเรือนของพิจิกขณะที่ศุกร์เองก็ตามเข้าไปเช่นเดียวกันฉะนั้นก็ยังเป็นคู่อสิทธิธาตุที่เกื้อกูลกันอยู่ ดาวพุธเองอยู่ในเรือนธาตุน้ำนะครับก็คือเรียกว่าเรือนพิจิกราศีพิจิกฉะนั้นนะครับพุธเองกับศุกร์เวลาอยู่ร่วมกันเป็นคู่อสิทธิธาตุกลมกล่อมการเกื้อกูลการ support กันอยู่ดีเหมือนเดิมถึงแม้ว่าภพเรือนตรงนี้นะครับจะเป็นภพเรือนอริก็จริงฉะนั้นนะครับเรียกว่าอาจจะเป็นอุปสรรคภาระปัญหาเกิดขึ้นได้ก็จริงแต่มันก็เอาอยู่แต่มันก็สามารถคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆแล้วก็ผ่านไปได้อย่างแน่นอนเช่นเดียวกันอีกจุดหนึ่งนะครับจังหวะของดาวอังคารซึ่งถือว่าเป็นเรือนอริก็หลุดออกไปแล้วจากตัวของคุณเช่นเดียวกันนะครับหลังจากในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนั่นเองทำให้ในเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ทางด้านกดดันอุปสรรคปัญหาต่างๆก็จะเริ่มถูกคลี่คลายถึงแม้ภพเรือนจะเป็นอรินะครับแต่มันก็ยังเป็นลักษณะของการเกื้อกูลให้ผ่านไปได้อยู่ฉะนั้นทุกๆอุปสรรคก็ยังมีเกณฑ์การที่เรียกว่าผ่านไปได้อย่างแน่นอนนั่นเองและที่สำคัญก็มีดวงดาวพฤหัสเองเพ่งเล็งกันแบบนี้ก็เท่ากับว่าดวงดาวของพฤหัสเองก็ support เกื้อกูลและก็ส่งผลลัพธ์ในลักษณะของการช่วยเหลือให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองก็ถือว่าเรื่องราวของชีวิตของคุณในเดือนนี้อาจจะดูเหนื่อยๆยากๆสักหน่อยนึงแต่มันก็ผ่านไปได้จากการที่มีตัวช่วยเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้คุณสามารถรอดพ้นไปได้อย่างแน่นอนเช่นเดียวกันต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของชาวราศีมิถุนก็คือดาวพฤหัสบดีนั่นเอง การที่ดวงดาวพฤหัสบดีของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับก็ถือว่าอาจจะเป็นจุดติดติดขัดขัดสักนิดนึงอาจจะมีเรื่องราวของการที่เป็นอุปสรรคสักหน่อยนึงเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่มันอาจจะทำให้การงานของคุณไม่ค่อยราบรื่นเกิดขึ้นสักเท่าไหร่นั่นเอง แต่เนื่องจากว่านะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าดวงดาวประจำตัวของคุณเข้ามาเจอพฤหัสเพ่งเล็งแบบนี้มันก็จะเป็นจุดของการที่จะทำให้คุณเองมีแรงขับเคลื่อนที่ดีทำให้การงานของคุณมีความคืบหน้าและก็พอที่จะผ่านไปได้จากอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นเอง ดาวราหูก็เช่นเดียวกันครับมาจากภพสุภะ ราหูมาจากภพสุภะอยู่ในเรือนงานอย่างน้อยๆมันก็การันตีได้หนึ่งอย่างว่าเรื่องงานของคุณจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะครับมีความสำเร็จเกิดขึ้นอาจจะต้องแลกมาด้วยจากพลังงานของราหูก็คือความเหนื่อยความยากอยู่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นก็จริงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านไปได้นั่นเองครับโดยเฉพาะอุปสรรคต่างๆภาระต่างๆก็จะเริ่มถูกคลี่คลายแล้วก็ดีขึ้นหลังจากที่อังคารยกย้ายออกไปนะครับในวันที่สิบเก้าตุลาคมการงานของคุณจึงจะเริ่มคลี่คลายกับสถานการณ์ที่กดดันงานที่เครียดๆก่อนหน้านี้ก็จะรู้สึกว่าเบาไปได้นะครับเคลียร์ไปได้ความเหนื่อยก็จะลดน้อยลงไปนั่นเอง นะครับก็ถือว่านะครับในเรื่องราวของการงานของคุณในเดือนนี้อาจจะไม่ใช่เป็นการงานที่โดดเด่นมากนักแต่อย่างน้อยๆมันก็จะยังอยู่ในจุดที่เรียกว่าไม่ได้เกิดความเสียหายกับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าการงานของคุณในเดือนนี้ก็ถือว่าประคับประคองกันไปได้ดีกันเลยทีเดียวแล้วก็มีความคืบหน้ามีความก้าวหน้าเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นนั่นเองถึงแม้จะเรียกว่าอาจจะไม่ได้ราบรื่นมากนักต้องผ่านด้วยอุปสรรคภาระปัญหาเกิดขึ้นก็จริงแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นประเด็นใหญ่เกิดขึ้นนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นอาจจะเป็นในเรื่องราวการเงินที่คุณอาจจะมีรายจ่ายเยอะสักหน่อยนะครับอาจจะมีเรื่องราวของรายจ่ายเข้ามาให้คุณอาจจะต้องฝ่าฟันดูแล้วนะครับจะเป็นลักษณะของเงินที่จะมีรูปแบบของนอกเหนือจากการควบคุมนะครับหรือว่านอกเหนือจากการวางแผนเกิดขึ้นได้อยู่นะครับเรียกว่ารายจ่ายเข้ามาเยอะนั่นเอง แต่นะครับอุปสรรคต่างๆนะครับก็จะเริ่มคลี่คลายเกิดขึ้นเมื่อดาวอังคารโยกย้ายหลุดจากตัวคุณก็คือหลังจากในวันที่สิบเก้าตุลาคมอังคารจะทำการโยกย้ายหลุดจากการทับตัวแล้วก็โคจรเข้าไปสู่ในเรือนการเงินของคุณนะครับถ้ากับว่าช่วงเวลานี้ของคุณนั้นก็ถือว่าจะเริ่มมีจุดของการเงินที่เริ่มคลี่คลายขึ้นอุปสรรคภาระปัญหาก่อนหน้านี้ที่เครียดเครียดที่ทุกข์ไม่ค่อยสบายใจเกิดขึ้นก็จะมีโอกาสในการที่คุณจะโชคดีได้รับรายได้ได้รับโอกาสที่ดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินหรือเงินที่คุณคาดหวังอยู่เงินที่คุณรอคอยอยู่ก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการที่จะเป็นแรงกระตุ้นเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเนื่องจากว่าดาวอังคารมาจากภพลาภะ ลาภะโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของการเงินการเงินเองก็จะถูกกระตุ้นให้ได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูล เท่ากับว่าถ้าเกิดใครติดติดขัดขัดเกี่ยวกับการเงินก่อนหน้านั้นมีรายจ่ายเยอะเรื่องราวของรายจ่ายก็เริ่มดีขึ้นหรือถ้าเกิดใครใครติดติดขัดขัดร้องขอความช่วยเหลือร้องขอเงินกู้ร้องขอเงินยืมแล้วล่ะก็คุณก็จะมีเหตุปัจจัยได้รับการช่วยเหลือเกิดขึ้นหรือความสำเร็จจากของการขอกู้ขอยืมก็จะได้รับการอนุมัติเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นก็ต้องบอกว่านะครับในเรื่องราวของการเงินของคุณก็ถือว่าลุ้นได้เลยทีเดียวเกี่ยวกับการกู้การยืมหรือเงินช่วยเหลือเกิดขึ้นนั่นเองและนอกจากนั้นนะครับความหมายของลาภะมาอยู่ในเรือนกดุมภะตรงนี้ก็ยังติดความหมายที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวของความโชคดีฉะนั้นคำว่าโชคดีก็คือลักษณะของเงินฟลุกนะครับกับเขาก็ได้เช่นเดียวกันถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับเงินที่อาจจะเป็นลักษณะของเงินที่เป็นลักษณะฟลุกๆหรือการลงทุนเกี่ยวกับหวยเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในลักษณะที่เรียกว่าเป็นลักษณะเล็กๆน้อยๆกับเขาได้อยู่เพราะว่าอังคารเองเป็นลาภะแต่ลาภะเป็นนิจนิจก็คือจุดต่ำต้อยอ่อนแอฉะนั้นเขาก็อาจจะให้โชคกับคุณได้แต่โชคนั้นก็จะเป็นโชคเล็กโชคน้อยเกิดขึ้นนั่นเองทำให้การเงินของคุณโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าดีเลยทีเดียวครับสำหรับในเดือนนี้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณนั้นก็คือดาวพฤหัสบดี การที่ดาวพฤหัสบดีของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในการที่อยู่ในเรือนวินาศแบบนี้แถมเจอมฤตยูเข้ามาแบบนี้อีกนะครับมันก็อาจจะทำให้ความรักของคุณนั้นอาจจะดูคิดเครียดหน่อยทุกๆหน่อยเกิดความไม่สบายใจเกิดขึ้นได้อยู่นั่นเอง ซึ่งนะครับคุณอาจจะต้องรอคอยหน่อยรอให้จังหวะของดาวศุกร์เข้ามาก่อนซึ่งดาวศุกร์นะครับจะทำการโยกย้ายเข้ามาเล็งกับดาวความรักของคุณเกิดขึ้นในวันที่สิบหกตุลาศุกร์จะย้ายเข้ามานะครับอยู่ในการเพ่งเล็งครอบครัวของคุณซึ่งดาวศุกร์เองก็จะตำแหน่งเป็นประ การที่ดาวศุกร์ติดเป็นประก็คือมันก็จะดีขึ้นแต่ว่าการดีขึ้นในความรู้สึกหรือจิตใจในเรื่องของความรักก็ยังมีความรู้สึกของความไม่มั่นคงเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่อย่างน้อยๆมันก็ทำให้คุณมีชีวิตชีวามากขึ้นมีความวูบวาบเกิดขึ้นได้มากกว่าเดิมนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครที่โสดอยู่ในช่วงเวลานั้นก็พอมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณบ้างแต่มันก็ไม่สามารถยืนระยะได้หรือก็มีความไม่มั่นคงเกิดขึ้นได้อยู่นั่นเอง หรือถ้าเกิดใครมีความรักแล้วเราก็ก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นความรักที่ดูแล้วอาจจะมีช่วงเวลาที่ดีๆเกิดขึ้นได้อยู่แต่มันก็ไม่สามารถยืนระยะได้ด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นก็อาจจะดูเครียดๆกันต่อหรือสุดท้ายก็ดูห่างเหินกันเหมือนเดิมนั่นเอง ทำให้ความรักของคุณในเดือนนี้ก็อาจจะดูเครียดๆหน่อย เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือดาวพระเกตเองก็ยังอยู่ในเรือนของคู่ครองของคุณเช่นเดียวกัน การที่ดาวเกตของคุณนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนคู่แบบนี้มันก็จะทำให้ความรักของคุณถูกเสี้ยมเกิดขึ้นทำให้ความรักของคุณมีเรื่องราวของการตึงเครียดมีเรื่องราวของความไม่สบายใจเกิดขึ้นกับเขาโดยเฉพาะใครนะครับที่คาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องราวของรักนะครับซึ่งบางคนนะครับอาจจะมีความรักเก่าเข้ามาพัวพัน ทำให้คุณรู้สึกของความหวั่นไหวนะครับเกิดขึ้นกับเขาได้แต่ก็เป็นความรักที่ไม่ลงตัวได้อยู่ดีนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับการที่เข้ามากระตุ้นให้คุณมีความทุกข์เกิดขึ้นได้มากกว่าเดิมนั่นเองนะครับฉะนั้นก็ต้องบอกว่าต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะครับเพราะว่าดูแล้วในเดือนนี้มันอาจจะเป็นความรักที่ไม่ค่อยชื่นมื่นสักเท่าไหร่นั่นเองก็รอหน่อยนะครับเพราะว่าดาวเกตจะทำการโยกย้ายออกไปในวันที่เก้าตุลาเหตุการณ์ต่างๆก็เริ่มคลี่คลายสถานการณ์ความรักของคุณก็ถือว่าเริ่มลงตัวมากขึ้นหลังจากนั้นนั่นเองและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมิถุนสำหรับในเดือนตุลาคมนี้ก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะอาจจะมีภาระนิดนึงอุปสรรคนิดนึงปัญหาเกิดขึ้นสักหน่อยนึงนะครับในทุกๆเรื่องราวกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินหรือความรักนะครับมันอาจจะมีเรื่องราวให้คุณอาจจะต้องมีความคิดเครียดหน่อยมีการตึงๆหน่อยมีเรื่องราวของความไม่สบายใจเกิดขึ้นได้อยู่นะครับแต่เหตุการณ์ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างของคุณนั้นสุดท้ายก็เอาอยู่ไปหมดเลยแหละครับเพราะเรียกได้ว่านะครับมันก็จะเป็นลักษณะของภาระอุปสรรคปัญหาเข้ามาก็จริงแต่สุดท้ายมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่อะไรละครับเพราะนะครับดูแล้วจุดตัวช่วยของคุณก็มีอยู่เยอะเช่นเดียวกันทำให้ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาคุณก็เคลียร์ไปได้หมดไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคการงานการเงินหรือความรักทุกอย่างก็จะสามารถที่จะปัดเป่าในเรื่องราวของอุปสรรคต่างๆไปจนได้นั่นเองทำให้ในเรื่องราวของเดือนนี้ของคุณนั้นในเดือนตุลาคมก็ถือว่าเป็นเดือนที่คุณเอาอยู่อาจจะมีอะไรเครียดๆบ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นจุดสำคัญที่จะทำให้คุณเองมีเรื่องราวของการที่จะมีปัญหาใหญ่ๆเกิดขึ้นนั่นเองครับโดยภาพรวมก็ถือว่ายังไปได้ดีอยู่นั่นเองแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ
คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่า คุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ